สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมและเพื่อนๆจะมานำเสนอโครงงาน การศึกษาการผลิตโปรตีนเกษตรจากกากถั่วเหลืองนะครับ หรือในชื่อภาษาอังกฤษคือ The Study of Making Plant-Based Protein from Soybean Meal นะครับ โดยผู้จัดทำโครงงานนี้มีทั้งหมด 3 คน ได้แก่ 1. เด็กชายวินวรทรัพย์ไพศาล 2. เด็กชายกันทวีธิกสุข และ 3. เด็กชายปูนปุณบุตรนะครับ โครงงานนี้มีอาจารย์ที่ปรึกษาคือ อาจารย์กิรติการชัยโคตรนะครับ และมีอาจารย์ที่ปรึกษาพิเศษคือ อาจารย์ขัตติยาปิยรังสีนะครับ โครงงานนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ทำไมถึงเลือกทำโครงงานนี้ โครงงานนี้นะครับเกิดมาจากการที่หนึ่งในผู้วิจัยของทางเราได้ประสบปัญหากากถั่วเหลืองมีปริมาณมากเกินไป และเกิดการเน่าเหม็น และ หนึ่งในผู้วิจัยของเราก็ได้สังเกตเห็นว่าโปรตีนเกษตรที่ขายในตลาดอยู่ณตอนนี้ นั้นมีราคาแพงเมื่อเทียบกับราคาของเนื้อหมูในตลาด พวกเราทีมคณะวิจัยจึงได้ตัดสินใจที่จะนำกากถั่วเหลืองที่เหลือใช้นั้นมาผลิตเป็นโปรตีนเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่าของกากถั่วเหลืองครับ
ในการสร้างนวัตกรรมผลิตภัณฑ์โปรตีนเกษตรจากกากถั่วเหลือง ทางเราจะต้องมีการศึกษารายละเอียดข้อมูลดังนี้ ซึ่งมีหัวข้อใหญ่ ๆ อยู่ 5 อย่างก็คือ กากถั่วเหลือง โปรตีนเกษตร การดีไฮเดรชัน การวิเคราะห์หาความชื้น และการวิเคราะห์หาโปรตีนครับ
การเตรียมอุปกรณ์จะมีอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมดังนี้นะครับ ที่1นะครับ การทดลองปริมาณโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตในกากถั่วเหลือง ตอนที่2นะครับ การทดลองการผลิตโปรตีนเกษตรจากกากถั่วเหลือง โดยในการทดลองตอนนี้จะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วน ได้แก่ ส่วนที่ 1 การทดลองผลิตโปรตีนเกษตรในหลาย ๆ อุณหภูมิและระยะเวลา และตอนที่ 2 การทดลองย่อขนาดของกากถั่วเหลืองที่จะใช้ในการผลิตโปรตีนเกษตร ตอนที่ 3 การเปรียบเทียบโปรตีนเกษตรกับโปรตีนเกษตรในตลาด โดยในตอนนี้จะมีการแบ่งส่วนเป็น 2 ส่วน ได้แก่ ส่วนที่ 1 การคำนวณหาปริมาณโปรตีนในโปรตีนเกษตร ในขั้นที่ 2 นั้นจะเป็นการเปรียบเทียบโปรตีนเกษตรจากกากถั่วเหลืองกับโปรตีนเกษตรในท้องตลาด ซึ่งจะมีการเปรียบเทียบ 2 อย่าง คือเปรียบเทียบปริมาณโปรตีน และการคำนวณจุดคุ้มทุนของโปรตีนเกษตรจากกากถั่วเหลือง โดยอ้างอิงราคาจากโปรตีนเกษตรในตลาด
จากการทดลองนะครับ สามารถสรุปผลได้ว่าในตอนที่ 1 การตรวจสอบโปรตีนคาร์โบไฮเดรตในกากถั่วเหลืองเนี่ย กากถั่วเหลืองจะมีปริมาณโปรตีนที่มาก แต่ว่าไม่มีคาร์โบไฮเดรตอยู่เลยครับ ตอนที่ 2.1 การหาอุณหภูมิที่เหมาะสมในการขึ้นรูปโปรตีนเกษตร จะสรุปได้ว่าการอบโปรตีนเกษตรที่อุณหภูมิ 140 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 3.5 ชั่วโมง ก็จะได้ปริมาณความชื้นที่เหมาะสมในการเก็บรักษาที่สุดครับ ในตอนที่ 2.2 การทดลองผลิตโปรตีนเกษตรโดยการลดขนาดของกากถั่วเหลือง การโปรตีนเกษตรจะมีรูปลักษณะภายนอกที่เนียนขึ้น แล้วก็มีผิวสัมผัสที่ละเอียดขึ้น แต่โปรตีนเกษตรสามารถละลายน้ำได้ช้ากว่าเดิมและแตกได้ยากขึ้นครับ ในตอนที่ 3 การเปรียบเทียบโปรตีนเกษตรกับโปรตีนเกษตรในท้องตลาด ซึ่งจะสามารถสรุปได้ว่าโปรตีนเกษตรมีปริมาณโปรตีนน้อยกว่าโปรตีนเกษตรในท้องตลาดประมาณ 20% ในการคำนวณจุดคุ้มทุนของการผลิตโปรตีนเกษตร จะสามารถสรุปได้ว่าจะต้องผลิตโปรตีนเกษตรประมาณ 12 รอบ และรอบละ 12 ก้อนในเตาอบ ซึ่งจะถึงจุดคุ้มทุนได้ครับ